สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตรีพารวยนะคะ ก่อนอื่นเฮาก็มาสรุปเลขกันก่อนพี่น้องจ๋างวดที่แล้วออกอีหยังงวดที่แล้วออกใน 412 152 ของแอดฝนก็หลุดไปด้วยพี่น้องจ๋าหลุดหมดเลยนะคะ หลุดหมดเลยนะคะ หลุดทั้งยวงเลยพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยเด้อสำหรับงวดของวันที่ 16 นะคะ 16 ธันวาคม 65 นะคะ ตรงกับหวยรัฐบาลด้วยหลุดหมดเลยนะคะ รัฐบาลก็ไม่เข้านะคะ ขออภัยหลายๆบ่ว่ากันเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ไม่ว่ากันเนาะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้อง ตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดเด้อบ่มีผู้ใดจะให้หวยเข้าได้ตลอดเนาะบ่มีผู้ใดสิให้หวยหลุดได้ตลอดนะคะ มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นความศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อมาลุ้นกันต่องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นกันต่อนะคะลาวพัฒนา ลาวพัฒนางวดวันที่ 19 12 65 นะคะ สำหรับเลขเด่นพี่น้องจ๋าสำหรับเด่นนะคะ เด่นสาวฝนให้ไปที่ 3 7 แล้วก็ 8 นะคะ 3 7 8สำหรับตัวเด่นเนาะค่ะวิ่งรูดตัวเดียว วิ่งรูดตัวเดียวให้ที่3เนาะพี่น้อง วิ่งรูดตัวเดียวให้ที่ 3 แล้วก็เจาะให้นะคะ 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ แล้วก็วิ่งรูดที่ 3 นะคะ เจาะตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋าตัวเจาะให้ที่ 31 นะคะ 31 30 33 34 พี่น้อง 36 นะคะ เจาะให้นะคะ 30 31 33 34 36เนาะพี่น้องนะคะ เจาะให้ทั้งหมด5ตัว วันนี้เรามีตัวกันให้ด้วยนะคะ ตัวกันให้ด้วยนะคะ ให้ที่ 53 73 83กันให้พี่น้อง กันให้3คู่เนาะ กันให้3คู่นะคะ ชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ้านะคะถ้ามักก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับตัวเด่นของแอดฝนก็จะมี3ตัวก็คือ3 7 8นะคะ เลขเด่นก็คือ3 7 8 วิ่งรูดตัวเดียวก็คือ3นะคะ เจาะให้ก็คือ30 31 33 36นะคะ แล้วก็ให้ตัวกันไว้น้ำพร้อมตัวกันก็คือ53 73 83เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับในเลขตารางนะคะสำหรับเลขตารางก็จะให้สำหรับ พี่น้อง ที่ชื่นชอบในเลขตารางนะคะ ก็จะให้ไปในสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบในเลขตาราง ก็จะมี เน้นที่3นะคะหลัก3 4 0ให้ใน6ตัวเหมือนเดิมนะคะตารางก็ให้6ตัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะถ้าสอบก็แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางนะคะหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเลยนะคะพี่น้องจ๋านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณด้วยพี่น้องจ๋าตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด้อนะคะ วันนี้ก็มันๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไม่เข้าติดต่อกันมา2งวดแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเด้อพี่น้องนะคะขอให้มันๆขอให้ปังๆขอบคุณทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ แอดฝนด้วยดีเสมอมาด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะงวดนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะโชคดีมันๆปังๆกันทุกท่านจ้ะพี่น้องจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ มันๆทุกท่านเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า